เอาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้พาพี่พาน้องมาหาเบิ่งกระรอกเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกระรอกอยู่ที่สวนจตุจักรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาเป็นฮอดที่เรียบร้อยพี่น้อง แล้วมาเบิ่งกันว่าสิมีกระรอกบ่พี่น้อง มาแล้วเห็นว่าหั่น เห็นแวบๆ อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง อ๋อ นี่ไง นี่ไง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นน้องกระรอกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้มีโอกาสพี่น้องได้มาถ่ายอยู่ที่สวนจตุจักรพี่น้อง มาหาเบิ่งกระรอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหลายบ่ เห็นหลายๆ ช่องทางได้เอาถ่ายลงเนาะ บ่ว่าสิเป็นซุมไอ้ตู้เนาะพี่น้อง เพิ่นถ่ายลงไป แล้วก็บ่าวแนวก็เคยมาถ่ายกับเพิ่นรอบหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย มาถ่ายกับเพิ่นรอบหนึ่ง แต่มื้อนี้บ่าวแนวมาก็เบิ่งลักษณะน่าจะบ่ค่อยหลายพี่น้อง เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้พี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเวลาประมาณเที่ยง ช่วงนี้ก็อาจจะเช้าอยู่ ก็เลยแบบเฮ็ดให้กระรอกบ่ค่อยมีหลายปานใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าจะมีหลายปานใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าจะหลายบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย ไป นี่พี่น้อง เห็นเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย บ่าวแนวจะเอาขนมให้เพิ่นนะพี่น้อง บ่าวแนวซื้อถั่วมาให้นะ ซื้อถั่วมาให้เพิ่น เดี๋ยวๆ แต่ว่ามันอบ มันเป็นสูตรสำเร็จว่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินได้บ่ น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ แบบถั่วแบบสดๆ บ่แน่ใจว่าได้บ่ <coughs> ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ มันเป็นถั่วพี่น้องที่ว่าเพิ่นอบเนยมาแล้ว นี่พี่น้อง นี่ มันไปแล้ว ไปแล้ว มันเป็นสำเร็จรูปพี่น้อง มันบ่แม่นถั่วแบบ นี่พี่น้อง โอ้ โอ้ กล้องนะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อันนี้เป็นกระรอกนะครับ แล้ว โอ้โห ความสวยงาม เชื่องหลายพี่น้องเอ้ย ฮู้หลายเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ แต่มันเป็นเกลือพี่น้อง ใส่เกลือมาแล้วนะ แต่ก็กินได้กันนะ ใส่เกลือก็น่าจะกินได้ บ่าวแนวจะเอาตัวนี้ให้ เห็นบ่แม่นเกลือตัวนี้ เอ้า กล้องก็หมุนไปหมุนมาพี่น้องเอ้ย จะไปให้พี่ อันนี้คือความเชื่องพี่น้อง โอ้โห ใกล้ๆ แบบนี้พี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง กำลังกินเลยพี่น้อง โอ้โห ความสวยงามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแนวก็มีโอกาสพี่น้อง ก็เลยได้มาถ่ายพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศงามๆ จังซี่พี่น้อง โอ้โห ใกล้ๆ สิฮู้อีหลีพี่น้อง เชื่องหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้คือความเชื่องนะครับ เป็นความเชื่องของกระรอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย มีตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ตัวอื่นบ่แน่ใจว่ามีบ่ คือบ่เห็นพี่น้อง ตัวเดียว ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆ แล้วกันพี่น้อง นี่แหละครับความสวยงามพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้อยู่ที่สวนจตุจักรเด้อพี่น้อง เห็นตัวเดียวพี่น้อง มาตัวเดียวเด้ เพิ่นมาตัวเดียวเพิ่นพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้บ่ได้เบิ่งได้ง่ายพี่น้อง ข้างๆ นี่ก็คือ ข้างๆ นี่เป็นสวนเด้อพี่น้อง สวนจตุจักรนะครับนะ ผู้ใดอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาหลิ้นมาเที่ยวก็สามารถมาได้เลยครับ อันนี้อยู่ที่สวนจตุจักร เบิดแล้ว กินเบิดไวอีหลีพี่น้อง พอเบิดแล้วก็อยากได้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งความเชื่อง พี่น้อง พี่น้อง อันนี้คือความเชื่องของกระรอกพี่น้องเอ้ย อันนี้คือกระรอกนะครับเด้อ เป็นสัตว์ที่สวยงามพี่น้อง แล้วก็เป็นสัตว์สงวนนะครับเด้อ อยู่พี้เพิ่นสงวนไว้นะครับ มื้อนี้บ่าวแนวก็ได้มีโอกาสพี่น้อง ก็เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็เห็นตัวเดียวพี่น้องเอ้ย มีตัวเดียว แต่บ่ฮู้ว่ามื้อหน้าอ้ายตู้ลาวมาถ่าย บ่ฮู้ว่าลาว พุ้น มันอยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแนวไปพาไปเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ที่ว่ากระรอกหลายๆ เด้ แต่ว่ามื้อนี้คนคือหลายแน่ บ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่นะ บ่แน่ใจว่าจะมีหรือบ่พี่น้องเอ้ย เอ้า หล่นเลย นี่ๆ อันนี้คือความเชื่องของกระรอกพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว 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 เอา ไปไส อ๋อ ไปแล้ว มีความเชื่องเนาะพี่น้องเนาะ เชื่องหลายครับผม นี่บ่าวแนวก็เลยใช้ถือโอกาสนี้พี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่า นี่แหละคือความสวยงามพี่น้อง เป็นความสวยงามของเพิ่นพี่น้อง พี่น้อง หาเบิ่งได้ยากพี่น้อง และกะเพิ่นเชื่องหลายพี่น้อง เชื่องและกะใกล้ชิดกับมนุษย์พี่น้องเอ้ย ใกล้ชิดกับว่ามนุษย์พี่น้องเอ้ย ก็เลยจะมีความเชื่องเป็นธรรมดาพี่น้อง เป็นสัตว์ที่ว่าสวยงาม เป็นสัตว์ที่สวยงาม มื้อนี้เห็นตัวเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าอ้ายตู้ลาวไปถ่ายทางใดพี่น้อง หลายๆ เด้ แต่นี่พอมาเลยแม่ก็เห็นตัวเดียวนี่ เห็นตัวเดียวอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่าวแนวกำลังให้อาหารเพิ่นครับ อันนี้คือนี่แหละพี่น้อง ครับ ผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับผม นี่แหละ ลงสถานีนี่แหละครับผม ก็สามารถมาได้ครับ อยู่ในนี่แหละครับ อื้อหือ กินอย่างเอร็ดอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย เอาเบิดอีกแล้ว นี่ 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 ลงมา ลงมา ไอ้หนู นี่ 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 ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว นี่ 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 อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว โอ้ ลงมาเลย มา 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 ลงมา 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 อันเนี้ย ลงมาเร็ว เห็นเลย พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ น่าจะอิ่มแล้วนะพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ไปหาเบิ่งตัวอื่นพี่น้อง แล้วก็อนุญาตพาพี่พาน้องเฮาเดินไปหาเบิ่งตัวอื่นเนาะพี่น้อง ว่าแถวนี้ยังมีบ่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินไปหาเบิ่งอีกทางอื่นว่ามีบ่พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้เพิ่นน่าจะอิ่มแล้ว ดูจากลักษณะน่าจะอิ่มนะ มาแล้วว่าเพิ่นน่าจะอิ่มแล้วพี่น้อง เนี่ย เนี่ย เฮ็ดหน้าเสลอยเลย น่าจะอิ่มแล้วแหละพี่น้อง ว่าแนวให้ไปก็หลายเติบแล้วแหละ หลายเติบแล้วแหละให้ไป บ่าวแนวก็ให้หลายเติบแล้วพี่น้อง น่าจะอิ่ม เดี๋ยวเฮาไปหาเบิ่ง ว่าแถวนี้ยังจะมีบ่ แถวนี้มีตัวเดียวพี่น้อง มีตัวเดียวเนาะ โอ้ อิ่มแล้วละ เบิ่งทรงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาย่างไปเบิ่ง หาเบิ่งพี่น้องว่า ยังจะมีให้เฮาได้เห็นอยู่บ่ กระรอกอยู่นี่ ยังจะหลายปานใดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิมีหลายประมาณใดพี่น้องเอ้ย เห็นไอ้ตู้เพิ่นเอาอาหารมาให้ น่าจะอยู่แถวนี้มั้ง เห็นไอ้ตู้เพิ่นเอาอาหารมาให้ น่าจะอยู่แถวนี้ มื้อนี้บ่าวแนวก็มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ถือโอกาส ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่รู้ว่าอยู่ไส ได้ยินแต่เสียงดังจี๊ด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  บ่าวแนวกำลังตามหาอยู่ตอนนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ ได้ยินแต่เสียงดังจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด โอ้ ฝั่งนี้บ่ค่อยมีพี่น้อง มีแต่โกน หรือว่าต้องมาแบบแลงๆ บ่จั่งมาพี่น้อง แถวนี้บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มีแค่ตัวเดียวแหละที่ว่าเห็น ที่ว่าแนวเอาอาหารให้เพิ่น ตัวเดียว ตัวเดียว เดี๋ยวลองไปหาเบิ่งอีกทีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแนวอัปเดตให้เบิ่งแล้วกันพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็เจออีกแล้ว เจอเจ้าแดง เจอเจ้าแดงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นย้าน เพิ่นย้านบ่าวแนวเด้อเพิ่น จิ๊ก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  โอ้ พี่น้องอยู่เทิงพุ้น เพิ่นบ่ยอมลงมา บ่แน่ใจว่าเพิ่นย้านบ่าวแนวหรือบ่พี่น้อง โอ้ เจ้าแดง เจ้าแดงลงมาดิ เร็ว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  ลงมานี่เร็ว ลงมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว มามามา เจ้าแดงมา มา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว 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 อยากลงอยู่แต่ว่าย้าน เจ้าแดง เจ้าแดง มานี่ มานี่ เร็วเร็วเร็ว โอ้ ไปพุ้นเลยพี่น้อง น่าจะย้านพี่น้อง ลักษณะ อยากลงมาแต่บ่กล้า บ่กล้าลงมา มาแล้ว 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 โอ้ เอาอาหารเร็ว อาหารเร็ว อาหารเร็ว โอ้ ไปแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่กล้า บ่กล้าลงพี่น้องเอ้ย บัดข้อยสิไปเพิ่นบ่ลงมาพี่น้อง จักแนวใด นี่ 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 เจ้าแดง เจ้าแดง เจ้าแดงมานี่เร็ว มานี่เร็ว นี่ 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 เร็ว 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 นี่ มานี่ มานี่ แดง ไปเลยพี่น้องเอ้ย น่าจะย้าน พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปปาไว้เพิ่นอยู่นี่พี่น้อง เฮาสิปาไว้เพิ่นจักเม็ดสองเม็ดนะพี่น้อง เป็นถั่วเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วจะไว้ให้เพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง เอาไว้ให้เพิ่น เจ้าแดงลงมา ลงมาเอาด้วยเด้อ นี่พี่น้อง ปลา บ่าวแนวจะถิ่มไว้นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นลงมาเอาเองเพิ่นพี่น้อง เพราะเพิ่นย้านคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปหาบ่อนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง หลังจากเฮาได้ไปเจอกระรอกกันแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง มื้อนี้กระรอกบ่ค่อยหลายพี่น้อง อาจจะเป็นยังเช้าอยู่พี่น้อง เพราะบ่าวแนวมาช่วง 12 โมงเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะยังเช้าเกินไปพี่น้อง กระรอกก็เลยบ่ค่อยลงมาพี่น้อง แต่ว่าก็มีให้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้โห อยู่ เห็นอีกแล้วกระรอก อาจจะตัวน้อยพี่น้องตัวนี้ มีก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง น้อยช่วงนี้ น้องกำลังแล่นจุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊กอยู่พี่น้อง แต่ว่าแนวกินอาหารหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มีก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่ข้างหน้าบ่าวแนวนี่ บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง แต่เก่านี่ ตกแลงๆ นี่เพิ่นสิลงมาแบบเต็มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่าวแนวก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ เจอกัน EP ที่ 3 ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย เจอกัน EP ที่ 3 แล้วกัน EP นี้บ่าวแนวก็ขอจบเพียงเท่านี้ หลังจากได้พาพี่พาน้องเฮานี่ไปเบิ่งกระรอกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ถามว่าหลายบ่ มื้อนี้บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นเนื่องจากว่าบ่าวแนวมาเช้าไปเนาะพี่น้อง กระรอกก็เลยบ่ค่อยลงพี่น้อง เอา ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกัน EP ที่ 3 พี่น้อง บ่าวแนวจะพารีวิวเบิ่งสวนจตุจักรว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง คนมาหลิ้นหลายบ่ เดี๋ยวไปเจอกันอีก EP ที่ 3 พี่น้อง EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊าย